อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะ พร้อมใจกันสงบจิตสงบใจ มาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงขับไล่ท่าทีดื้อดึงในจิตใจออกไปเสีย เพื่อที่เจ้าจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ของเราด้วย เจ้ามักโกรธเคืองหรือหงุดหงิดเมื่อมีสิ่งใดเข้ามาแทรกแซงแผนการของเจ้า จงอย่าเก็บความ จงอย่าเก็บกดความไม่พอใจเหล่านี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ แต่จงเปิดเผยความรู้สึกนั้นกับเรา จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราช่วยเจ้าเพื่อจะสามารถตระหนักและรับรู้ถึงความรู้สึกไม่พอใจทั้งหมดของเจ้า แล้วนำมันมา สู่แสงสว่างของเราด้วยความกล้า เพื่อที่จะปลดปล่อยเจ้าจากความรู้สึกเหล่านี้ วิธีได้ผลที่ดีที่สุด จะกำจัดความดื้อดึงคือการยอมจำนนต่ออำนาจควบคุมสูงสุดของเราที่มีเหนือเจ้าและทุกสรรพสิ่ง เจ้า จะสามารถรื่นเริงได้เพราะความจริงนี้ ลูกเอ๋ยอย่าตอบสนองต่อความจริงข้อนี้ด้วยความขุ่นเคือง ขออภัยนะคะ ด้วยความขุ่นข้องเลย เพราะหากปราศจากอำนาจควบคุมสูงสุดของเราแล้ว โลกจะกลายเป็นที่น่ากลัวสำหรับเจ้า ท่าทีที่ดีที่สุดที่เจ้าสามารถตอบสนองต่อการสูญเสียหรือความผิดหวัง การสรรเสริญเรา ดังที่โยบได้ทำการ กล่าวว่าพระยาเวประทาน พระยาเวทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระยาเว จงจำไว้ว่าทุกสิ่งที่เจ้ามี ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว และเพื่อน ร่างกาย และความสามารถ หรือเวลา ล้วนเป็นของเราที่ได้มอบให้แก่เจ้า ดังนั้นแทนที่จะคิดว่า พรเหล่านี้เป็นสิทธิของเจ้าจงตอบสนองต่อทุกๆสิ่งที่เจ้ามีด้วยการขอบพระคุณและพร้อมเสมอที่จะปล่อยมือจากสิ่ง เหล่านี้หากเราเอามันไปเสียจากเจ้าแต่อย่าปล่อยมือจากเราอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ข้าแต่พระเจ้าขอทรงค้นดูข้าพระองค์และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ขอทรงลองข้าพระองค์และทรงทราบ ความคิดของข้าพระองค์และทอดพระเนตรว่ามีช่วงใดๆในข้าพระองค์หรือไม่และขอทรงนำข้าพระองค์ไป ในมังคานิรันดร์หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อหกเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร โยบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด ท่านว่าข้าพเจ้ามาจากครรภ์มารดาของข้าพเจ้าตัวเปล่าและข้าพเจ้าจะกลับไปด้วยตัวเปล่าพระเจ้าประทาน และพระเจ้าทรงเอาไปเสีย สาธุการแต่พระนามพระเจ้าอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรง ตักเตือนเราแนะนำเราให้เชื่อมั่นในพระองค์ อย่าได้เชื่อ ในความคิดของตนเองและขอให้เราอดทนต่อความทุกข์ยากหรือมีปัญหาใดๆและเก็บปัญหานั้นมาทูลกับพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาช่วยเราให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆพระองค์ทรงห่วงเราทุกคนพระองค์จะทรงสอนเราให้รู้ว่าเมื่อเจ้ามีปัญหาจงกลับมาหาเราทูลต่อเราอธิษฐาน ต่อเราและรอคอยเมื่อถึงเวลาพระองค์จะทรงมาช่วยเราให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆและได้ประสบความสำเร็จพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเจ้าพบเราเราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดีจงแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้าแล้วจะพบเราอาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตารักและห่วงใยช่วยเหลือเราคอยปกป้องคุ้มครองเราคอยตักเตือนอบรมสั่งสอนเราให้เดินไปในทางของพระองค์ถ้าไม่ให้หลงไปในทางผิดสิ่งใดที่เราทำไม่ได้พระองค์ก็ให้เราทูลต่อพระองค์ที่พระองค์จะทรงช่วยพวกเราทุกคนลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา อย่าได้ทอดทิ้งลูก ยกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ขอให้ลูกทุกคนหลุดพ้นจากหนี้สิน หลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นหลุดจากหนี้สินและมีกินมีใช้ มีความสุขตลอดไป ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้กับลูกและผู้สูงอายุทุกๆคน ให้มีสุขภาพแข็งแรง และไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้กับผู้ที่ฟื้นเจ็บจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ที่จะต่อสู้กับชีวิต เดินไปกับพระองค์ ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ